สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผม อูน้ำไส้จะพาพ่อแม่พี่น้อง มาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเด้อครับผม มื้อนี้กับบรรยากาศหน้าบ้านเด้อครับผมยับเข้ามาอีกเนาะครับผมอยู่ใต้ โดมรถเนาะครับผมก็ หนาวเหมือนเดิมครับมื้อนี้หนาวหนาวทั้งวันเนาะครับผม ก็ได้มาถ่ายคลิปแนวทางให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะครับ อยู่ในหุ่มในเงานี่แหละครับผม หน้าบ้านสวนหย่อมเนาะครับผม มื้อเช้าอูน้ำใสก็ได้ลงมา รดต้นไม้เอาเด้อครับผม <clears throat> รดสวนหย่อมครับ ก่อนที่จะตามคลิปยามมื้อเช้าให้ เอฟ ซี ทุกคนรับชมรับฟังเนาะครับผมก็ต้องทำหน้าที่ยามมื้อเช้าก่อนครับผม มื้อนี้คลิปนี้ก็จะเป็นเลขปู่ป่าช้าเด้อครับผมที่จะมาให้แนวทาง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผม ก่อนอื่นก็ ขอกราบขอบพระคุณปู่ป่าช้าเด้อครับผม ที่กรุณาเมตตาให้แนวทางอูน้ำใสครับ เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเด้อครับผมก็ ติดตาม ตามต่อกันไปเรื่อยๆเด้อครับผมเลขก็ มีเข้ามีหลุดได้เนาะครับเป็นแนวทางพิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับผม เอฟ ซี ครับ สู้ๆกันไปต่องวดเด้อเด้อครับผมก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังกดติดติดตามกดไลค์กดแชร์อูน้ำใสเด้อครับผม ก็ อูน้ำใสก็พยายามปรับปรุงที่ เอฟ ซี บอกหรือ แก้ไขทุกอย่างนะครับผมให้ เอฟ ซี พยายามปรับขึ้นทุกวันเด้อครับผมครับเอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผมอูน้ำใสจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนไปรับชมรับฟังแนวทางเลขปู่ป่าช้าเด้อครับผม มารอลุ้นครับจะมีสามตัวแตกหรือสองตัวแตกเนาะครับผม ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ ปู่ครับอูน้ำใสกราบนมัสการครับปู่
ขอเจริญพรอูน้ำชัยคนหลุบรอและกาขอเจริญพรไปยัง ญาติโยม เอฟ ซี ฟัง รายการของอูน้ำชัย
ครับผม
ในประเทศไทยและต่างประเทศในขณะนี้เนาะ
ครับปู่
เอ่อมี เอฟ ซี แถวนั่นน่ะประเทศเยอรมันมีสองคนเด้
ครับผม
เออเขาเจ้าไล่มาหาหลวงปู่บอกว่า ฟังรายการหรือว่าชมรายการของอูน้ำชัยอยู่แต่ว่าเลขบ่เข้ากับบ่เป็นหยัง
ครับมีเขามีหลุดได้เนาะครับปู่
พะนะ เออมีเขาไม่หลุดแต่ว่าเข้ากลางงวดนี้เป็นงวดที่สองสำหรับปีนี้เนาะ
ครับปู่
ตอนนี้ผู้ภาษามาเอาของดีอยู่อำเภอแม่สอดเด้อทางไปอุ้มผางคือเก่าละครับมื้อนี้ละ
ครับผม
อัดแล้วกาสิรีบกลับเลยมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่ แปดยี่สิบเก้าแล้วเนาะ
ครับปู่
ยี่แปดยี่สิบเก้าแล้วถ้าแม่นอูน้ำชัยอัดแล้วไล่ในไล่โยมแม่มาให้หลวงปู่นี่เด้อหลวงปู่นี่ส่งต่อน่ะไล่เด้อ
ครับผม
ไล่มาให้แน่กะเริ่มเข้าเรื่องเนาะ
ครับปู่
คือว่ามามื้อนี้กับบ่แม่นหยังดอกมาเอาของดีก็คือว่าของนั่นละเออน้ำมันเลี้ยงผาแหละกลับไปของดีที่ไปรักษาคนพอดีเฮ็ดไปสองร้อยขวดบ่พอเลยมาเอาอีกร้อยขวดเป็นสามร้อยขวด
ของดี ครับ
นะเพราะว่าคนบริการดีเด้มันรักษาคนป่วยแล้วก็ราคาต้นทุนแล้วก็คันผู้ใดบ่มีปัจจัยก็ให้ฟรีนะหูน้ำชัย
อ๋อ ครับปู่
เป็นการกุศลถ้าผู้ใดเอาเงินให้หรือว่าบูชาก็เอาเงินมานี่ล่ะสิมาเทมองสร้างกุฏิเพราะว่าตอนนี้เขาสิสร้างกุฏิหลังหลังไม้ไปเรื่อยๆนะ
ครับ สร้างไป
ก็เขาเรื่องนอ
ครับปู่
ก็ไม่อยู่ว่าเอ่ออยู่แม่สอดแล้วก็มานอนอยู่พี่ละ
ครับ
มื้อแรกก็กลับไป ป่าซาห้วยขายแข้งแล้ว
โอ้ ครับปู่
เขา เขาฝันไหมผู้นำชัยเขาฝันว่าจังซี่เด้อฟังเด้อญาติโยมมีประกาศเตรียมไว้
ครับผม
มีประกาศเตรียมไว้เขาฝันว่าพระพระอาจารย์ที่บวชพร้อมกันแล้วก็เป็นเว้าง่ายว่าเป็นมิตรกันในฐานะที่บวชพร้อมกันและอยู่นำกันเราบอกว่าคันซื้อเลขอย่าบ่บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นดอกนะพอเรามักมักบอกในคนเด้
ครับปู่ <chuckles>
แต่ว่าเราส่วนมากบอกไปทางเลขลาวแต่ว่าเลขลาวก็ถือแน่บ่ถือแน่แต่ว่าเลขไทยก็ถือแน่บ่ถือแน่แต่เรามัก
ครับ
สมัยก่อนเป็นเป็นมีชีวิตอยู่นอก
ครับ
พอดีก็เลยบัดนี้เราก็มาฝันเห็นเล่าเล่าลาสังขารหรือมรณภาพบ่บ่โดนเมื่อเร็วๆนี่ล่ะเอาบ่ได้พูดถึงว่ามือนั่นหรอกแต่ว่าเจ็บขาบเจ็บศพเราเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เอ่อเพราะว่าอาจารย์เราก็ไปกระบวชพร้อมกันหมดละนะ
ครับ
สิบเก้าสิบเก้าพรรษา
สิบเก้าพรรษา
เอ่อสิบเก้าพรรษาก็ตีเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าติครับปู่
เออแล้วบัดนี้อายุเพิ่นห้าสิบเจ็ดปีก็ตีเป็นห้าเจ็ดเนาะ
ห้าเจ็ด
เพิ่นบอกเนี่ยเพิ่นบอกว่าเออเออเพิ่นบอกว่าจังซั่นเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นว่าทั้งหมดนี่อยู่ในเลขที่ออกนี่ล่ะนะเพิ่นก็ให้ห้าเจ็ดกับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ล่ะกับห้าเจ็ดเจ็ดห้าเท่านั้นเป็นพระ
เก้า เก้าหนึ่งนี่เป็นอายุบ่ครับปู่
เป็นพรรษาพรรษาสิบเก้าปี
อ๋อพรรษา ครับผม
พร้อมพร้อมหลวงปู่นี่ล่ะพร้อมหลวงปู่ช่วงสองช่วงแรกหลวงปู่ก็บวชปีสามตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ครับ
แล้วมาศึกมาศึกแล้วมาบวชใหม่ปีนี่ล่ะได้สิบเก้าพรรษานี่นะ
ครับ พรรษาเก้าเก้าหนึ่งนี่เนาะครับปู่
ก็ หลวง เออสิบเก้าพรรษาก็ใส่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเลย
ครับ ครับผม แล้วก็
แล้วก็อายุเล่าก็ห้าสิบเจ็ดปีเขาก็ใส่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเลยนะ
ก็ ครับผม
เราบอกแค่นั้นเราบอกเราเราเสียชีวิตแล้วก็เลยมรณภาพก็เอิญมรณภาพเนาะ
ครับปู่
ก็ไปจังซี่แล้วโยมก็ไล่มาหลายหลายดีเยอรมันหรือว่าสิเป็นทางด้านเอ่อแนวประเทศเพิ่นเพิ่นบอกเมืองอยู่แต่ว่าเมืองนั่นมันเป็นภาษาเพิ่นน่ะมันอ่านยากๆนะมีมีชื่อหรือหยัง <laughs> เนาะ
<chuckles> ครับ
เอาจังซี่เด้อถ้าผู้ใดอยากได้เอ่อของดีเด้อสมุนไพรไปรักษาโรคแล้วก็โทรมาหาหลวงปู่ได้เป็นการกุศลเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นี่หลวงปู่ก็สิเอามาถมผมมองนี่สร้างกุฏินะ
ครับ
สร้างกุฏิต่อไปศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก ครับปู่
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด ครับ
ศูนย์สองหนึ่งเก้า
ศูนย์สองหนึ่งเก้า ครับผม
เบอร์โทรศัพท์และเป็นทั้งไลน์พร้อมเด้อ
ครับ
ถ้าผู้ใดอยากได้เอ่อน้ำมันสมุนไพรเลี้ยงขาเอ่อผู้ใดปวดแข้งปวดขาหายแล้วก็โรคริดสีดวงทวารหายโรคกระเพาะหาย
ครับปู่ <chuckles>
แล้วก็ไปตัดอ้อยมีดบาดมีดฟันอย่างหายไปได้สามมือหายอีหลีถ้าบ่เชื่อนี่ถ้าเอาไปบ่หายนี่ยินดีให้อีกหมายความว่าคันเป็นเท่ากะคือว่าเสียไปสิบเท่าให้เป็นยี่สิบเท่าเลยของการสูญเสียที่ทรัพย์ท่านที่บูชาไปนะ
อ๋อครับผม
มันดีดี นะจะเริ่มขัดอยากได้กับศูนย์เก้าหกสี่เจ็ดแปดศูนย์สองหนึ่งเก้า
ครับปู่
เออเขาก็คุยกันมาแล้วประมาณเอ่อห้าห้านาทีกว่าแล้วเนาะ
ครับผม
ตอนนี้หลวงปู่ปราสามาเอาของดีอยู่อำเภอแม่สอดนะแม่สอดต่อจากอุ้มผางมาแม่สอดนี่ล่ะมาเอามากันเอาน้ำมันเลี้ยงผาไปไปรักษาคนป่วยทางป่วยขาแข้ง
ครับ
แต่ละคนกับมาโอ้คนละคนตัดอ้อยมีดไปถือขาบาดขาเหย้าบอกกล้าไปโรงพยาบาลก็มีผู้ลางคนรถชนเกิดอุบัติเหตุกะแขนหักขาหักกะมาหรือว่าคันผู้ว่าเป็นอย่างนี้ปวดซื่อๆก็นวดก็หายนะ
ครับ อ๋อ ครับปู่
นวดมองปวดนี่หายเลยเนี่ยแล้วก็ซ้ำงูสิตอดขี้เข็บสิตอดบ่ได้กินนะบ่ได้กิน
<chuckles> ครับ
เอ่อผู้ใดที่โทรมาบูชานี่สิแถมเหรียญเอ่อบ่แม่นเหรียญดอกแหวนมันแหวนของหลวงปู่สวงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
อ๋อ ครับปู่
ปีเอ่อเป็นแหวนของหลวงปู่สวงสำหรับเอ่อขี้เข็บไม่งอดตอดกำเลยใช้แหวนเพิ่นไปแล้วกำเลยเลยกำข้องูเลยบ่เป็นหยังงูมันย่าน <laughs> นี่คืออิทธิฤทธิ์ของเหรียญแหวนหลวงปู่สวงนะ
<chuckles> ครับปู่
เทวดาเดินดินนะจากศรีสะเกษนะเอ่อก่อนที่จบเนี่ยก็บอกโยมจักหน่อยเด้อว่าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าให้ตามอายุและพรรษาเพิ่นผู้เพิ่นเสียไป
ครับผม
นะเสียไปเมื่อเร็วๆนี่ก็ได้เมียนศพเมียนคาบเพิ่นแล้วเพิ่นอาห้าสิบเจ็ดปีเฮาก็ซื้อห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ครับ
แล้วก็พรรษาสิบเก้าก็เฮาก็ซื้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะ
กลับนำเนาะครับปู่
กลับพร้อมตัวบนล่างพร้อมมันสองคู่นึงเนาะบ่หลายนี่นะ
ครับ บนล่าง ครับปู่
ฮะบ่หลายแต่ว่าขอให้โยมทุกคนอายุมั่นขวัญยืนเด้อทุกคนทุกคนอยู่นอกต่างประเทศก็ได้
ครับ
ถ้าฟังรายการนี้ก็โทรมาหาปู่บอกว่าฟังรายการน้ำปู่น้ำชัยไว้สิหลวงปู่นี่หลวงปู่ได้แจกเลยแจกแหวนหลวงปู่สวงให้ฟรีๆเลยโดยไม่ได้บูชาเลยนะ
อืม โอ้ ครับผม
แหวนหลวงปู่สวงนี่งามงามได้เป็นรูปหลวงปู่สวงสวมใส่แหวนละอ่าบ่แม่นเว้าเล่นดอกเอ่อเพิ่นอิทธิฤทธิ์บ่อิทธิฤทธิ์เนาะแม่เพิ่นลูกศิษย์หลายเป็นนักมวยโชคลาภชลำเนินเป็นร่องเขาตั้งว่าสิบแปดหนึ่ง สิบเก้าหนึ่งพุ่นเขาเอาสิบเก้าร้อยเขาร้อยเดียวสินะ
ครับ
พอดีปฏิกัใส่แหวนหลวงปู่ก็ไปซี่นาเลยไปซี่นาตรงขามผลปรากฏว่ามวยเพิ่นขนาดพลิกล็อกเพราะแหวนหลวงปู่นี่แหละนะ
ครับปู่
อิทธิฤทธิ์อีหลีนี่คือแสดงอิทธิฤทธิ์เป็นนะ นั่นแหละฉะนั้นโยมอยากได้ก็โทรมา
<chuckles> ครับ
ศูนย์เก้าหกสี่เจ็ดแปดศูนย์สองหนึ่งเก้า
ครับ
นะเอาตามนี้เนาะก็ที่จบไปก็ขอให้ญาติโยมฟังอยู่ภาคเหนือก็ขอให้เป็นเศรษฐีสวนลำไยเด้อฟังอยู่ภาคใต้ก็ให้เป็นเศรษฐีสวนยาง
ครับ ครับ
แต่ฟังอยู่ภาคกลางก็ขอให้เป็นนายธนาคารแต่ฟังอยู่ภาคอีสานก็ขอให้เป็นเศรษฐีเขาบริทุ่งกะลาลองไห้ขันบ่ไปไสมาไสอยู่บ้านขอให้ถึกเลขงวดใดก็ขอให้ถูกอายุมั่นขวัญยืนขอจะเลื่อนพร
สาธุครับผม กราบนมัสการครับ ครับ อู๋นำไชยก็ได้ตามเลขปู่ป่าช้าเด้อครับผม เป็นบนล่างเนาะครับ เป็นเลขพรรษาครับ กับเลข พ.ศ. เนาะครับผม มีหนึ่งเก้าเลขพรรษาเนาะครับ แล้วก็ พ.ศ. ห้าเจ็ดครับผม อ๋อ ท้ายคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะครับผม สุขภาพแข็งแรงครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เด้อครับ เด้อครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ